สวัสดีครับ เอฟ ซี มันต้องถอนเรคคอร์ดครับ ขณะนี้ผม ได้เดินทางกลับมาจากบ้าน อาจารย์เบาสถาพรนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงบ้านโนนตุนแล้วนะครับ ผมสิทายเบิ่งสถานการณ์จากน้ำท่วมว่ามันลดลงส่ำใดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังสิเดินหน้า เดินทางลงไปโน่นครับ ไปบ้านลูกแพรอุไรพรนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับผม น้ำลงหลายนะพี่น้อง ผม ต้องไปสำรวจก่อนว่ารถมอไซค์ไปได้บ่ ถ้าไปได้สิกลับมาเอารถมอไซค์ นะครับ อือหือกินน้ำเนา โอ้ลงเยอะอยู่ครับลงเยอะอยู่พี่น้อง ไปต่อครับ มอไซค์น่าจะลงได้มาหอดแค่นี้ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ทำความสะอาด ฮะ โอ้โห
เขาว่าน้ำมันจะมาอีก
<laughs> ไม่แน่ใจครับ เขาบอกว่า ได้ข่าวว่ามันจะมีปล่อยมาอีกมั้ง
เขาบอกว่ามันมาจากมัญจา
จากไหน
ตอนนี้ถึงมัญจาแล้วนะจากชัยภูมิ
ใช่ไหมครับ ผมไม่น่าเสี่ยง จะเดิน
มันคงไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วแหละ
ถ้ามันระบายทันมันก็ไม่เป็นไรครับ
แต่แต่มันอยู่ระดับนะมา
ดูก่อนถ้ามันได้ก็จะเอาลงมา โอ้น่าไม่น่าจะได้ดูลึกแล้ว โอ้ ยังลึกอยู่ครับ ยังลึกอยู่นะครับ ลดลงมาแล้วไปต่อครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สามสิบเซนจากพื้นนะ <laughs> อ่าลงสักที ตรงนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง หน้าถนน ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ครับผม ไปเรื่อยๆครับ แถวนี้ ตอนมันท่วมนะ อยู่ที่ที่เอวประมาณเมตรกว่า ประมาณเมตรยี่สิบ ครับ มันสูงมันลึก เป็นบางพื้นที่นะครับ เช็คระดับก่อน จะไปบ้าน ลูกแพรอุไรพรแล้วนะครับ โอ้ บ้านเมืองลางเลยวะที่นี่ น้ำลดหรอ บ้านพ่อกายเขาลดลงหมดแล้ว ไปมุ่งหน้าเดินไป บ้านลูกแพรอุไรพร โอ้ยังลึกอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ประมาณสี่สิบเซน แม่ครับ ใช้บ้านโอน โอ้ย เมื่อมองซุ่มฟุตบาทก็เมินแท้
เรื่องเชื่อบ่ได้ไป ไปแต่กำแพง
แมนบ่
ไปใส่เหมือนพวก หมาเที่ยวเฮาด้วยบัด
บ่
เพิ่นพากันออกไปว่าหั่น
ไปเมื่อทุกคนเลย
ไปไอ้แพ้กับแพนด้ากับแม่ แม่เขาพ่อเขา
ออกไปธุระกันบ่
แม่นแต่สิไปหาหยังหาหยังมันเป็นแรง
ครับ มอไซค์เขามาทันใดอยู่
เขาบ่ได้
มันเลิกมันเลิกอยู่ครับ
น้ำมาอีกตัว
มันสิมาอีกบ่ โอ้เขาประกาศเห็นมาน้องคนหนึ่งอยู่หน้าบ้านบอกว่าพี่เขาบอกมันจะมาอีกนะมันถึงมันจาแล้วเขาว่า นั่น ว้าย คือเป็นข่าวอย่างสิเนาะมันสิมาขึ้นสูงอีกทีแม่ โอ้เป็นข่าวไม่ดีเลยพี่น้องเอ้ยว่ามาหอนมันจาแล้วพะนะ จากปากแม่ มองหันจากปากน้อง เจ้าของบ้านคนที่อยู่มุมเมื่อกี้นี่ก็บอกว่ามันมาจากมันจา นะครับ มันสิมาอีกตัวนี่ โอ้ยผล ว่าไงครับ เห่ายังกับบ้านตัวเองเลยนะ โอ้ ลดลงแล้วครับ มอไซค์วิบากมาได้ โอ้หม่องไส้ด่าง หม่องไส้ม่อง อ่า ลดลงเยอะ นะครับ นี่ง่าย จุดนี้ลึกมากครับตรงนี้ลึก ว่าไงครับหืม ว่าไง หืม เอาทำไม หืม เอาทำไมลูก หืมเอาทำไม นู่นแมวไปแล้วหน่อยไหม หืม ลงมาได้แล้วปะ ลงมาได้แล้ว หืม
บ่ ฮะไปเอาคนสิจับ
ไปไปเข้าไปเข้าไป ไปนู่น
คือเขาเนี่ยตายถึงเบิดแล้วละ
หืม
ไปหน้าโอ้ป่า เอื้อนคือมัน
มันซื้อหยัง ฮะ ซื้อหยังก่อน
วีโก้
วีโก้ มาถึงแล้วครับโอ้ยใบใหม่ล้นคักแต่ที่นี่ คักขึ้นเนี่ยแต่ บ้านเมืองลางเลยทีนี้ ฝนตกแล้วครับพี่น้อง ฝนโปรยโปรยมาอีกแล้ว เมืองบ้านซบเซาขนาดเลยหลังจากน้ำท่วม ไหลผ่านไป อ๋อแม่เรียกไปกินข้าว โอ้ เอา ร่วง กินข้าว ไปทางนี้
เขาเนาะ
นี่แม่ข่อยหนาวด้วยเนี่ยเบิ่งทานังหนาว
หนาวเด้อ คนที่ลูกหยาบหยาบรถ้
โอ ยฝนตกแล้ว อ่า
ไป กินกินเข้าใจก็กินเฮา กินเขา
มนบอกว่าจะมาอีกที่มาถึงมัญจาเราพนาพี่น้องเอ้ยนอนอ แห่งแน่ก่อนกับบ่ได้
แล้วมันยังค่อยจะไม่ได้เก็บรายเดียวทุบไปเลย
<laughs>
มันโจกมากแล้วเอาไปกินเฮามันใส่บะแดกบองกับบักขามบอง
มันมันในบทสมหม้อ
แซ่บบ่
แซ่บสมหม้อ
เอามาไปไปรถ ไปเดี๋ยวเรียก เดี๋ยวไปนอน
ป่า
ไปกินกับคน
เกลือ
แพ้แมงงอดแพ้พิษแมงงอด แมงเง่า
ว่าจีว่าจีว่าจีว่าเขาบอกเราล่างจืดมันต้มใส่ใบเตยบานล่างจืดของน้ำท่วมตายมาแล้ว
เออ
ตายบ่วะ
ตายแล้วเนาะ
ล่างจืดไหม
ที่เดียบ่
ที่เรียกไปเบิ่งเลย
เราก็ไปกินเลี้ยงให้เรากินดี ว่าหันคือว่าไปเอาหรือวะ
เพิ่นอยากอันเพิ่น
อืมไปหน้าหน้าแกกัน
อยากกินตำบักเบน ได้ใส่แม่บ่
มีมีมีผมจะบอกประเภทมีสองคนมีสองคนมันนี่บ่ได้
ลูกเลยพา ลูกเลยขึ้นบอกเบียนไม่ได้ล่ะกูสิตำให้กินตู้แป๊บแม่เป้งมาไว้ปะนะ
อืม
ไอ้ติดจันก็ไปกินเปิด
กลับไปกลับไปกลับไปขึ้นมาอีหลีที่
ก็ไปขึ้นมาแล้วต้นอยู่หน้าแม่แม่หลายคืออย่างแม่บักเบนไหมเขาขึ้นเราจนว่าต้นมันเหลี่ยมต้นใหญ่
ได้กินสมใจอยากเลย
แม่
บุกเบน
เอามาเออ
อยู่ไฮหลายหลายผมตัดถิ่มหมด
อยู่หน้าอยู่นี่กับบ่มีหรอกหน้าบอกฉันน่ะ
แต่ว่าต่อมันก็หลายอยู่แล้วมันอยู่หน้ามันยังติแม่
เขาเห็ดหน้าไม่แต่ฉันไปฉันก็จำหน้าบ่ได้
ยังอยู่วะ อยู่หน้าบ้านเขายังอยู่
เทิงตำทั้งน้ำลายแตกเลย
เทิงตำเทิงน้ำลายออกยากินตำว่าท่านแหลกน่ะนะมันก็ยังออก
ผู้ใดเป็นผู้ตำ
ไอ้ที่จันเป็นผู้ตำไอ้ที่เปิดเป็นผู้นั่งเจ็บใจ
อืม
น้ำลายมันก็ว่าให้เขา
น้ำได้กูคือออกที่ทำให้มันก็อยากไอ้ให้หีแม่มันกินปะนะ
โอ้
ย่องคบไปงุ้มอยู่ตากาตอบหมอบอยู่
เออดีอ่ะมันเล่าให้แบบหลวงปู่เสริมเลย หลวงปู่ท่าเลย
<laughs> ผู้ใดกินซ้ำ
บ่บ่ฉันนั่งโซโลอยู่
บอก หลวงหลวงปู่ท่าบอกพอหลวงปู่เสริม ไพ่บังไปได้แล้วก็ไพ่
ไปเห็นเท่าใดยามใดกินบ่ตำบอกเบียดโอ้ยอย่าเว้าหลายคนเดียวปะนะ
บอกเที่ยทิมเลยเที่ยน้ำทิมเลย
คอยอ่อนซ้อนปะนะเท่าดา
โอ้ย เฮ้ยก็เดี๋ยวพระเจ้าตากสินสร้างลูกน้องผู้หมอเขาคือกัน
แล้วงอมอเท่าดา
ถ้ามันมีนั่นแหละมันมันคือต่อ แต่ว่าให้ว่า
อิ่มแล้วไปห้องกันแม่
มาเพียหมาเนาะหมาจะสิได้กินมันสิกันต้มข้าวเจ้า
แม่แพ้คือบ่มาง่ายหรอกเนาะแม่
มางานตรงไปลูกไปเราจะเข้ามา
อืม แม่น เอ้ย เพิ่นไปธุระข้างนอกครับผม ครอบครัวเพิ่น สิมาอีกพะนะ กำลังฮอดมัญจา น้ำไหลคอยแล้วพี่น้องมัน ลงซาได้เลยมันการไหลของน้ำ น้ำไหลเอื่อยๆ